สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันเสาร์เราจะพบกันที่ตลาดนัดบ้านบางบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาวันนี้เรามาดูราคาควายนะครับ เปิดหัวตัวแรกด้วยควายของคุณตาบุญนำ อันนี้เป็นควายตัวเมียท้องนะครับสถานะคือท้อง3 เดือน เขาดี หน้าตาดีมาก สูงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเขาอ่างดีครับเนี่ย หน้าตาสวยนะครับ ท้อง3 เดือนนะครับ สูงก็ประมาณ120 127นี่แหละครับประมาณ126 27นะไม่ถึง130โดยประมาณครับ ดูเขาครับ นี่ วงเขาสวยเขาให้ลูกดีนะครับ ตอนนี้ลูกเขาไม่ได้ขายมาเพราะว่าลูกสวยก็เลยเขาก็เลยเก็บไว้นะ เอาฟังราคาเปิดครับตัวแรก ของคุณตาบุญนำนะเบอร์โทรข้อมูลมีแล้ว เปิดไว้28คะแนนครับ 20,000 กับ 8,000 ควายท้อง3 เดือนนะท่านผู้ชม 20,000 กับ 8,000 ถือว่าถูกยัง ตลาดแห่งอื่นก็ราคาขยับแล้วแต่ว่าที่ หล่มเก่าเรายังไม่ได้ขยับนะไม่ได้ขยับอะไร นี่ครับ น่าซื้อครับ 28,000 ท่านผู้ชม 28,000 ท้ายดีหางดี นมจับห่างนะเต้านมใหญ่นมจับห่างคือว่าเขาว่าให้ลูกดีนี่ สง่าเอาอันนี้ตัวแรกครับ ของคุณตาบุญนำ 28,000 โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ สวยครับสวยท้อง3 เดือน ถ้าลูกมีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่4ในท้องนี่แหละครับ มาดูอีกตัวหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ลูกเขา คนละชุดคนละตัวกัน อันนี้เป็นควายตัวเมีย ควายตัวเมียนะครับ สูงประมาณ100ประมาณ110 16 17นะประมาณ116บวกลบ เป็นควายตัวเมียประมาณ9 เดือนนะครับ9 เดือนกว่า ฟังราคาเปิดครับอันนี้เปิดไว้ 20,000 20,000 ถ้วน ตัวนี้นะตัวเมียอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับท่านผู้ชม นี่ หางดีท้ายดี นี่เลยครับนี่ ตัวแรก 28,000 ตัวนี้20,000ถ้วน ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองโทรมาสอบถามครับ ข้อมูลคุณตาบุญนำนะ อยู่ที่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมก็เห็นแล้วนะครับดูชื่อเอา โอเคครับชุดแรก ชุดที่สองครับท่านผู้ชม เป็นควายของ ตาบุญห้วยโป่ง มาดูตัวถูกสุดก่อนแล้วกัน ราคาไม่ถึงหมื่น 9,500 ตัวนี้นะครับ 9,500 ไม่ถึงหมื่นครับ เอา สวยอยู่นะเป็นตัวเมียด้วยท่านผู้ชม 9,500 ครับ นี่น่าซื้อครับน่าซื้อน่าซื้อน่าเก็บ ตัวนี้น้อยแต่น่ารักดีนะ 9,500 ครับท่านผู้ชมของตาบุญห้วยโป่ง ใครที่หาควายที่ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีอยู่นะนี่แหละ สูงก็ประมาณ110 15นี่แหละ15 16ประมาณนี้ เมตรกว่าๆนะ ก็ดีอยู่นะครับซื้อไปเลี้ยงได้เอา สวยอยู่สวยอยู่ ก็ตัวเล็กแหละแต่ว่าเขาก็สมราคาเขาแหละนะไม่ถึงหมื่นนะ เอาอันนี้ตัวแรกครับ เป็นควายของตาบุญห้วยโป่งถ้าสนใจก็โทรมา น่ารักอยู่ครับท่านผู้ชมน่าซื้อ เอาครับชุดนี้เป็นควายของตานง ตานงมาอีกแล้ว เอามาเท่าไหร่ไม่เหลือ เพราะว่าเอามาปุ๊บไม่เอากลับ ขายเท่าไหร่ก็ขายตานงอ่ะมาดูตัวแรกก่อน ตัวนี้เป็นควายตัวเมีย นะตัวเมีย โอ้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะขนหูยังมีท่านผู้ชม ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สี่ละในท้องถ้ามีนะ แต่ตอนนี้ก็เราก็เปิดไว้สถานะท้องว่างอะนะนี่ ตัวเมีย เขาอาจจะดูผอมๆ แต่ถ้าเอาไปเลี้ยงดีๆมันก็จะอ้วนขึ้นเองอ่ะ เอา ฟังราคาแล้วจะตกใจ เปิดไว้ 17,500 ครับ 17,500 สูงประมาณ135บวกลบ เนี่ยเขามองกล้องใหญ่เลย ท่านผู้ชมซื้อไปเลี้ยงนะ 17,500 เป็นของขวัญปีใหม่ คุณตาคุณยายซื้อไปให้ลูก ถ้าลูกหลาน ไม่มีงานทำขี้เกียจก็ซื้อควายนี่แหละไปให้เลี้ยง มีแต่กำไร นะครับ ไม่ต้องไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้นะ ของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลาน ซื้อควายเนี่ย 17,500ซื้อแล้วก็มีลูกมีหลาน ออกลูกออกหลานได้เงินถ้าซื้อมอเตอร์ไซค์มีแต่เติมน้ำมันนะท่านผู้ชม เอา 17,500 17,500 สูงประมาณ135บวกลบ ลูกก็เป็นลูกตัวที่4ในท้องถ้ามีนะครับ โอ้น่าซื้อมากเลย เป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลาน พ่อแม่พี่น้องใครที่มีเงินนะ ไม่แพงด้วย 17,500 ครับ รีบมาซื้อครับรีบมา มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นควายของตะนงเหมือนกัน เป็นควายตัวผู้ แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกของหยกเพชร นี่ ดูหน้าตาเขา เอาดูเขาก่อน อ้วนท้วน คอนี่ใหญ่มากเลย อายุก็ประมาณปีกว่า เข้า2 ปีแล้วแหละนะปีกว่าจะเข้า2ละ ก็ ตะกี้ก็มีคนให้ราคาตั้ง 40,000 นะตัวนี้ มีใบมีหลอดด้วยแต่คุณตานงเอาไปไว้หน้ารถ เดี๋ยวหาไม่เจอตอนนี้นะ <laughs> ธุรกิจเยอะควายเยอะหลงตัวกันละมั้งเอา ฟังราคาครับ ตัวนี้ประมาณตีไว้ประมาณควายประมาณกับ2 ปี ครับ สูงก็ประมาณ127บวกลบ เปิดไว้ 30,000 30,000ถ้วน นะ 30,000ถ้วน เราตีไว้ต่ำเกินต่ำกว่านิดนึงนะอาจจะสูงกว่าท่านผู้ชมแต่ว่าลองเดี๋ยวตีไปให้ต่ำ 30,000ถ้วนครับ เอา ชอบตัวไหน ชอบตัวผู้เอาตัว 30,000นี่ ถ้าชอบตัวเมียซื้อให้ลูกให้หลานเป็นของขวัญปีใหม่ก็เอาตัวนั้น 17,500นะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูชุดต่อไป ท่านผู้ชมใกล้ปีใหม่แล้วฟังเพลงไปด้วยดู ราคาควายไปด้วย ตลาดแห่งนี้ก็คึกคักแล้วนะใกล้ปีใหม่แล้ว อีกหน่อยปีใหม่ก็เซิงก็ฟ้อนกันอยู่แถวๆนี้แหละตลาดนี่แหละ เอาอันนี้ควายตัวนี้เป็นควายของตานิด เป็นควายตัวเมียอ้วนมากเลย นะอ้วนท้วน สมบูรณ์มาก ทับไว้แล้วทับกับพ่อพันธุ์ที่บ้านแหละ เป็นลูกชายเบิ้มพันล้าน สูง150อัพลองเดี๋ยวไปดูมาแล้วนะตัวใหญ่นะใช้ได้เลยเขาให้ลูกดี นะ ไม่รู้ว่าทับไว้กี่เดือนแล้วเนี่ย เดือนหนึ่ง ประมาณ1 เดือนนะท่านผู้ชมทับไว้แล้ว ทับตัวมันติดแน่นอนแหละนะ เอาเป็นควายตัวเมียอ้วนดีมากเนื้อหนังดี ควายสาว ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกแรกนี่แหละที่ทับไว้นี่แหละ นี่โอ้สวยอยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สูงเยอะแต่ว่า เขาสวย นะ เนื้อหนังดีเหมือนสายเพชรอุดรเลย นะ นี่เต็มเลย เอาฟังราคาเปิด ไว้ 30,000 บาทนะ 30,000 ถ้วน 30,000 ถ้วน สูงก็ประมาณ127นะ127บวกลบ ครับ โดยประมาณนะท่านผู้ชม127นี่แหละ อาจจะไม่ถึง130ดี นี่ ควายสาว ถ้ามีลูกก็ท้องแรกแต่ว่าเขาตอนนี้เขาทับไว้แล้ว1 เดือน เปิดไว้ 30,000 ถ้วนครับ นี่สวยนะท่านผู้ชม นี่ให้ดู สวยไม่สวยดูเอานะ โอ้สวยมากเลย ครับสวยสวย เอา 30,000 ถ้วนครับ เอาตอนนี้มีอีกตัว
ยอมรับเลย
ตัวเล็ก เอาดูตัวเล็ก อ่ะตัวเล็กตัวนี้
กระดูกน้อยจังกระดูก
ตัวผู้ตัวเมียน่ะตัวนี้ เอาตัวเมียเอาตัวเมีย ตัวนี้เปิดไว้ 13,500 ตัวเมียตัวนี้นะ ตัวใหญ่ 30,000 อันนี้ 13,500 ครับ ก็สูงประมาณ116 17นี่แหละแต่ไม่ถึง120นี่ เอา ถ้าสนใจก็โทรมาครับ ชอบตัวเล็กก็เอาตัวเล็กชอบตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ครับนี่ สวยอยู่สวยอยู่น่ารักครับ เอาครับ ท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของพ่อหวานกับแม่นา เอาสวยอยู่ ตัวนี้เป็นลูกสาวก้าวเจริญมีใบมีหลอดครบ ลองเดี๋ยวสำรวจให้แล้วนะ นี่ดูที่อ่องนี่ อ่องคอ3อ่องนี่นะ เขาเรียกว่า2อ่องมีขีดผูกโบหรือว่า3อ่องแหละนะ เป็นลูกก้าวเจริญแน่นอนและมีใบมีหลอดครบ นะดูให้แล้วหางดี ลอยสูง สูง121บวกลบ121บวกลบอายุก็ประมาณ9 เดือนนะ9 เดือนมีใบอยู่นะท่านผู้ชมถ้าจะซื้อจริงๆครับ มันมีใบอยู่ครับ9 เดือนกว่านี่ ดูหาง หางสวย เขาลอยดีนะ นี่121บวกลบ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ สวยอยู่สวยอยู่ตัวนี้สวยอยู่ น่าซื้อเก็บนะเอาฟังราคาเปิด ไว้ 20,000 กับ 7,000 20,000 กับ 7,000 นะ เป็นสายพัฒนาแล้วเพราะว่าไม่ใช่ลูกบ้านๆราคาก็จะขยับกว่าราคาเนื้อนะท่านผู้ชม ควายแม่นาควายพ่อหวานกับแม่นาแล้วก็ควายรองเดี่ยวก็จะเป็นสายพัฒนา ส่วนท่านอื่นๆก็จะเป็นสายเนื้อนะ สองเจ้าหลักๆนะครับ พ่อหวานแม่นาส่วนใหญ่ก็จะมีสายพัฒนามาเอา 20,000 กับ 7,000 ครับ สูง121บวกลบเอามีใบมีหลอดนะเอาผ่านหน้ากล้องให้ดูหน่อย นี่ท่านผู้ชม มีชัดเจนนี่ ถ่ายเข้าไปอ้าวโอเคครับรู้ว่ามีละ เราไม่ได้ทำมาหลอกกันของจริงแหละตัวนี้ 27,000 ต่อรองได้นะครับ โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลส่งฟรีได้ไหมกี่โลนะ100 โลส่งฟรีไหมนะครับถ้าไกลมากๆเท่าไหร่เอ้า มีอยู่2ตัววันนี้ขยับไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ลูกก้าวเจริญเหมือนกันแต่ว่าใบหลอดไม่มี นะครับใบหลอดไม่มีตัวนี้มีตัวเดียว ครับท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา ตัวนี้ตัวเมียตัวผู้นะเหมือนกันนะ ตัวเมียเหมือนกันเปิดราคาเดียวกัน ครับแต่ว่าตัวนี้ ตัวที่สองนี่ประมาณ11 เดือนกว่าแล้วเข้าปีแล้วนะ ดูเขานะครับ11 เดือนกว่าจะเข้าปีแล้ว ครับสูงก็ใกล้เคียงกัน นี่ เอาเปิดไว้20,000 กับ 7,000 ราคาเดียวกันเลย ชอบมีใบมีหลอดยืนยันก็เอาตัวแรกถ้าไม่มีใบไม่มีหลอดก็เอาตัวนี้แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะ ตัวนี้ใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนู้นสวยกว่านิดนึง นี่ก็พอๆกันแหละ เลือกดูเอานะ สูงก็ใกล้เคียงกันนะ120 21นี่แหละเท่าๆกัน หางดี นี่ โอ้สวยอยู่สวยอยู่ตัวนี้ก็สวย สวยมันเหมือนกันแหละ 27,000ต่อรองเอานะครับโทรมาสอบถาม พ่อหวานกับแม่นา เบอร์โทรมีแล้วที่ใต้คลิป ชุดนี้เป็นควายของตาเลินครับตาเลินบ้านนาทราย มีอยู่2ตัวเอามา3ตัวแต่ว่าขายไปแล้ว1ตัว เอาดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน ควายตัวผู้นะท่านผู้ชม ไม่มีใบไม่มีหลอดหรอกแต่บอกว่าเป็นลูกก้าวเจริญท่านผู้ชมก็ดูเอา นะ จริงไม่จริงยังไงก็พิจารณาเอา ถ้าไหนมีเราบอกมีอันไหนไม่มีเราบอกไม่มีครับ ก็ประมาณ9 เดือนนะ สูงก็ประมาณ100ประมาณ120บวกลบ นะทั้ง2ตัวเลยเอาดูตัวแรกก่อน เปิดไว้ 15,000 10,000 กับ 5,000ท่านผู้ชม นะนี่ อันนี้ตัวแรก นี่ 10,000 กับ 5,000 รออยู่รออยู่ อ้าวตัวที่สองก็ติดกันนี่แหละ หน้าตาก็เหมือนกันเลยเหมือนกับแฝดเลยเนี่ย ใกล้เคียงกัน ก้าวเจริญเหมือนกันไม่มีใบไม่มีหลอดเหมือนกัน เขาใหญ่อยู่นะเหมือนอยู่ นี่ อ่ะแข้งขาดี เอ้า ราคาเดียวกันแหละท่านผู้ชม 10,000 กับ 5,000 ตัวนี้เคยเปิด 16,500 นะสองตัวนี้นะ แต่พอถึงปีใหม่ใกล้ จะถึงปีใหม่นะเอาส่งท้ายปีเก่านะ เหลืออยู่ 15,000 เอ้า ราคาลดลง สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถาม เบอร์โทรของคุณตาเจริญมีแล้วนะ 15,000 ตัวละ ใกล้เคียงกันชอบตัวไหนเอาตัวนั้นครับ ตัวนี้ก็ได้ตัวข้างหลังก็ได้ อ่ะถ่ายรายละเอียดให้ดู เผื่อท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน อาจจะได้มองเห็นรายละเอียดแล้วก็ตัดสินใจได้นะ ซื้อไปเลี้ยงเล็มหญ้าหน้าบ้าน นะ อ่ะนี่อีกตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ อ่ะพอเห็นอยู่ครับเอาโอเคครับ ตัวละ 15,000 สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้กับ คุณตาเจริญครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่โอมอ่ะมีอยู่2ตัว จริงๆก็มีอยู่4ตัวนะครับนะแต่ว่าขายไปหมดแล้วขายไป2เหลือ2อ่ะมาดูราคา เป็นควายตัวผู้ทั้ง2ตัว อ่ะดูตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้สูงยาว ใหญ่ นะครับ อ่ะตัวนี้เปิดไว้ 16,500 16,500อ่ะ ควายก็ประมาณปีกว่าๆนะเป็นควายตัวผู้ สูงก็ประมาณ122บวกลบ นะ 16,500 16,000 กับ 500นี่ อ่ะรายละเอียดบังกันท่านผู้ชมบังกัน แต่ก็พอเห็นอยู่เนาะ เอา ตัวนี้นะตัวใหญ่นี่เอามาดูตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ว่าไม่ได้เล็กนะเขาก็สูงก็รู้สึกว่าจะสูงกว่าตัวเมื่อกี้ด้วยแต่ราคาถูกหน่อย ตัวนี้12,500 12,500เอ้าตัวนี้ถูกอ่ะนะครับ 12,500 เองโอ้น่าซื้อตัวนี้ ตัวใหญ่ 16,500 ตัวนี้ 12,500 เอ้า มันก็ไล่ๆกันนะท่านผู้ชมก็ตัวนี้ผมว่าน่าซื้อเนี่ย นี่ตัวผู้เหมือนกัน เขาก็เขาสวยนะเขาใหญ่ เขาดีอยู่นะเขายาวกว่าตัวแรกอายุแต่เพราะว่าอายุเขาจะเยอะกว่า ครับนี่น่าซื้อครับ 12,500 เอง เป็นควายของพี่โอมถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพี่โอมครับผมมีอยู่2ตัว ครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ เราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบาน อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็การซื้อขายควายก็ยังปกตินะครับ ราคายังไม่ได้ขยับ นะครับของตลาดนัดแห่งนี้ ส่วนจังหวัดอื่นก็ขยับแล้วเริ่มขยับแล้วนะครับ ของหล่มเก่ายังไม่ได้ขยับนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ